ครับมาถ่าย ให้ ยำกระแตบมัน กับดักหนู โอ้ โอ้ โธ่ถูกนกอยู่หัวทุกนั้น ขนเบ้อขนเบือตายอะ ขึ้นเยี่ยมบุญ ขึ้นไปดูขึ้นไปดูสักหน่อย นี่ก็บลั่น ห้อยอย่างมะคะ แทบใส่บลั่น ลั่นได้ก็บ่ได้กินมัน บ่ได้มาหรอวะ มันซื้น สองวัน ฝนก็ตกติ๊กติ๊ก อันนี้ก็ลั่นแต่ บ่ถูก บ่ถึกบ่ถึก มันบ่ถึก มันอยู่นี่นี่ หนู หนูหนูในใน โอ้ย อิด ปลา ให้เรา เนี่ยหมดตันมัน คนเดียว ทุนกับบ่มี เหี้ยปุ๋ยกับแป้งยากับแป้ง เหลือลำปีนี้ แป้งแก่ เหี้ยปุ๋ย เสียปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพง เอาไม่ออกบ่ออกเต็มหูบนนี่ ไม้ไผ่ไหล หน่อไม้ไผ่ไร่ ปูนเหมือนแลนกิ่งไม้แห้ง กิ่งไม้กะ ป่า เป็นป่าเป็นดงหมดเลยไร่เรา เนี่ย นู่นน่ะ กระท่อม เถียงทวงตวงน้ำฝน เถียงไร่ สำหรับไว้ตวงน้ำฝน ใช้ พ่นยา หรือว่าฉีดยาแหละ <laughs> เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่อีกก่อนเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจมขอ ขอบคุณครับบ๊ายบาย